กองหญ้าโตกันให้ลืมขนาดนี้ ถ้าให้ถือเครื่องตัดหญ้าทั้งวัน สงสัยคงได้ไหล่หลุดหลังหักกันแน่นอน แต่เรามีตัวช่วยล้อเข็นติดเครื่องตัดหญ้า ที่จะแปลงร่างเครื่องตัดหญ้าธรรมดา ให้กลายเป็นรถเข็นตัดหญ้า handmade สุดสะดวก ช่วยเบาแรงพ่อบ้านแม่บ้าน และพี่คนสวนขณะตัดหญ้าได้ดี กลายเป็นงานที่สนุกและง่ายได้กว่าเดิม ไม่ต้องถือเครื่องตัดหญ้าให้เมื่อยอีกต่อไป ตัวล้อทำจากวัสดุอย่างดี แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นรูง่าย ขอเพียงเป็นก้านเครื่องตัดหญ้าขนาด ยี่สิบหก มิล ก็ติดตั้งได้ทั้งรุ่นใช้แบตและรุ่นน้ำมันเลยทีเดียวเชียวละครับ จะพื้นเรียบหรือพื้นลูกรังก็บ่ยั่นจากสนามที่มีหญ้าและวัชพืชรกๆ แค่เข็นไปมาแป๊บเดียว ก็โล่งตีนเป็นระเบียบในพริบตา ไม่ต้องกลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขออีกต่อไป และใครที่สนใจล้อเข็นติดเครื่องตัดหญ้า เรามีมาให้เลือก สอง เซต เซตที่ หนึ่ง รับเฉพาะตัวล้อเข็นให้ได้นำไปติดตั้งกับเครื่องตัดหญ้าตัวโปรด หรือเซตที่ สอง ได้ทั้งล้อเข็นและเครื่องตัดหญ้าน้ำมันแบบเซ็ตสุดคุ้ม และไม่ว่าจะซื้อเซ็ตไหน เราก็แถมประกันศูนย์ให้อีก หนึ่ง ปีเต็ม สามารถทักแชทเข้ามาจับจองได้แล้ววันนี้ครับ